มันถูกสเปคตัวเล็กตาโตบึมบัมโอ้โหไม่ชอบยายใหญ่มันถูกสเปคตัวเล็กเกินใครแก้มเธอใสใสโดนใจโดนจัง
ไม่ต้องมาเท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 นะมองแต่คนละแซ่บแซ่บไปแซวไปแซงทำไม ก็ทางก็เวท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 เทียบเราจนไฟแนบมีเมียไม่ใช่ของตายไม่ต้องมาเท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 
เจ๊ เจ๊ ฉากโปรโมทเพลงนี่เอง
มีเพลงป่ะ
ไม่บอก
มีป่ะมีป่ะ
มี
เพลงอะไร
น้ำตา น้ำตาจระเข้
เอ๊ะ ไม่น้ำตาตลกอ่ะ
ไอ ฮ่าว
อาเฮีย อย่าลากยาว
ทำไมอ่ะ
ลากยาวเดี๋ยวเป็นอย่างอื่นเดี๋ยวหางอ
โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน อย่าด่วนตัดร้อนอย่าด่วนทอดถอนหรือไทย จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่า
หรือเปล่าหรือเปล่าจ้ะ
ไปไหนแล้วล่ะ
อยู่ไหนแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ อะไรเนี่ย
โอ้โห
อะไรเนี่ยมาร้องเพลงอะไรเปิดโถดดวงใจเลยนะ
โปรดเถิดดวงใจมาตามหาคู่
ตามหาคู่
ฮะใช่ คู่เราอยู่ไหม
อยู่เราไปดู
เห็นไหมวาสนาอยู่ไหน
เห็น
เดี๋ยวจะไปหาวาสนาที่เป็นคนถูกจับตัวมาเนี่ย
เออเมื่อกี้ เห็นหัวชนหลังคาอยู่
โอ้โห มันสูงขนาดนั้น
เอ้า วาสนา
คุณนำคะ
วาสนาโอ้โห
คุณนำคุณนำมาก็ดีแล้วรู้ไหมว่าวาสนาโดนจับตัวมาที่นี่เจ้าที่ชื่อว่าอัศนัยอ่ะจับน้ำมาเนี่ย
อืม จับใคร
แต่วาสนามา
เธอชื่ออะไรนะ
อัศนัยไง
เดี๋ยวพี่จะไปจัดการมันเอง
เอาไม่ต้องไปจัดจัดการมันนะ
ใช่มาทำแบบนี้มันหยามไม่ชัด
ใช่
แต่พี่ไม่ไปแบบธรรมดานะ
ไปยังไงอะ
เจ็บใจ คนรักโดนลังแกข้าจะเผาเมืองแพร่ให้มันวอดวาย
สู้เขา
บางละจันบางละจันบางละจันมีอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากมาแล้วเกินไป บัวลอยเธออยู่ที่ไหนเธอรู้บ้างไหมใครที่คำหนึ่งบัวลอย
โอ้ย
โชคดี
น้
มันเล่นเรื่องอะไรวะ
นั่นน่ะสิ อยู่ๆก็มาร้องอะไรบัวลอย
เอออะไรก็ไม่รู้เขาไปดูพี่วันมาสอนกันหมดแล้วเออ
อืม
เออแปลงไปช่วยแล้ว นี่อย่าบอกนะว่าพี่วันนำมาช่วยแล้วอะพี่วันนำมาช่วยแล้วตายแล้วเขามาช่วยกันแล้วแล้วไอ้นะกูหายไปไหนวะเนี่ย นะเอ้ยจะมาช่วยไหมเนี่ย เฮ้ยทำยังไงดีเนี่ย หายหน้าหายตาไปเลย
ก็ขาวซะจนฉันอดไม่ไหวจะห้ามใจ ยังไงดีวะ มันถูกสเปคตัวเล็กตาโตบึมบัมโอ้โหไม่ชอบยายใหญ่มันถูกสเปคตัวเล็กเกินใครแก้มเธอใสใสโดนใจโดนจังมันถูกสเปคเธอเป๊ะเธอปังได้เจอเพียงครั้งใจฉันจะวายมันถูกสเปคเธอเป็นดวงใจไม่คิดอะไร เพราะสุดท้ายก็เลือกเมีย ชิบหายร้องเพลงตัวเองผิดอีกแล้วกู มาเหมือนไม่เอ็ดเลย
เออประจำประจำคณะเราเป็นกันทุกคน
เออไอ้ยา
ไม่ต้องมาเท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 นะมองแต่คนละเซ็ตเซ็ตไปเซลไปแซงทำไม ก็ทำมาเวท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 เทียบเราจนไม่แน่มีเมียไม่ใช่ของตายไม่ต้องมาเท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 
เจ๊ เจ๊ จากโปรโมทเพลงนี่เอง
มีเพลงป่ะ
ไม่บอก
มีป่ะมีป่ะ
มี
เพลงอะไร
น้ำตา น้ำตาจระเข้ไม่ใช่
เอ๊ะ ไม่น้ำตาตลกอ่ะ ไอ้เหี้ยหมวย
ไอ้ยา
เอ้ยมาได้ยังไงอ่ะลือนะเป็นอะไรอ่ะ
ไอ้ ฮ่าว
อาเฮีย อย่าลากยาว
ทำไมอ่ะ
ลากยาวเดี๋ยวไปอย่างอื่นเดี๋ยวหางงอก
ว่า
เฮ้ย
เออไอ้
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออว่าว่าไม่ยอมจริงๆเลยอ่ะ
ไม่ยอมแล้วจะท้องยังไงอ่ะ
คนละ
ต้องยอมที่พูดมาสามคนแล้วไม่ยอมได้ยังไงอ่ะ
คนละยอมกัน
เออคนละยอมนะ
ยอมเลย อ๋อ
คนละยอมแล้วไอ้คนละยอม
โอ้ชอบกินอีกยำหนึ่งไง
หนังไม่ยอมนะ
ไม่ยอมยังไงมีอะไร
นะต้องช่วยหนังด้วยอ่ะ
ไอ้ยา
ไอ้ไอ้ไหนอะไอ้ไหนที่มันเป็นง่อยอย่างเนี้ยนะ
โอ้
ไอ้อักฟังในเนี่ย มันจับตัวหนังมานะมันจะให้หนังแต่งงานกับมันแล้วมันก็บอกกับหนังว่ามันจะให้นักกับหนังอะแยกกันอ่ะ
ไอ้ยา เฮ้ย ไอ้นายบอกให้เราทั้งสองคงแยกกัน
ใช่แล้วอ่ะมันบอกว่ายังไงก็เลี้ยวแต่ นักกับหนังอ่ะต้องแยกแยกแยกกันอ่ะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วถ้าอย่างนั้นไป แยกกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปแยกทางกันตรงนู้น ไอ้ยะ
ไอ้ยา ว่ายังไงอะ
มันหยามอัวมากเกินไปแล้วไอ้อัศนัยเดี๋ยวอัวจะไปลากคอมันสับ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 ตรงนี้
ยอมไม่ไล่อะ
ลือรออัวก่อนเดี๋ยวอัวกลับมา
ไล่เลยอะ
หมวย
อาเฮีย
หมวย
เฮีย
หมวย
เฮีย
เฮียห่วงไปนะ
รีบไป
ไปก่อนลงปืน ลงเหลา ลงลอยถอยถอยถอยหนีสี
ปัดเงา
ชอบเลย
ลิงชิงหวี ชิงชิงเฮา
ฮ่า
เฮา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 
ห้องห้องห้อง
ตบมือให้หมาหน่อย
ว้าย
คนดูชอบหมา
แหม
ยุขึ้นแล้วด้วย
พี่หนูดูว่าเป็นตัวอย่างนะไปหาผัวลีๆกว่านี้นะ
เออขอบคุณนะจ๊ะ
เออโชคดี
สองคู่เขาก็ไปกันหมดแล้วแล้วตอนนี้ในหนูไปชักอยู่ที่ไหนเนี่ย ไม่มีใครช่วยด้วยนะ โอ้โห เอา เอาอะไรมา
มอไซค์
ฮึด
โอ้โห ดูลำบาก
ต้องช่วย
ลำบาก
เอา จับไว้จับไว้ขนุน โอ้โห
หนุนบิดให้หน่อยดิ
มันขับยากก็ไปขับอย่างอื่น
นั่งตุ๊กๆเอาก็ได้มั้ง
พี่จะพาน้องสาวบิดแหวนแหวนแหวนบิดแฟนแฟนแฟนแต่รถมอเตอร์ไซค์พี่จะพาน้องสาวบิดร้อยยี่สิบบิดร้อยสามสิบเอาให้น้องพอใจเรียกโยพี่ไม่เอ็นจะไม่โยพี่ไม่แซงที่เอาไว้ซื้อแกเอาให้น้องพอใจพี่จะพาน้องสาวบิดแหวนแหวนแหวนละบิดแฟนแฟนแฟน มารวมกันรถเราสองคนเย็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 น
เฮ้ยเฮ้ย
เย็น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 
เฮ้ย
เย็นไปจ้า
เอาอีก
โอ้ไป
เอาอีก
ไปไง
โอ้ยล้อดุ้งเลย ไปลงหลุมที่ไหนมาวะ ล้อดุ้งหมดแล้ว
น่าจะไปไหนได้ไกล
ลงมาก่อนไหมคะ
ไม่ต้องกลัวหนูไม่ได้ล้มคนเดียวแน่นอนจ้ะ
อย่าไปตรงโน้นเดี๋ยวติดขี้เลน
อุ้ยไปรับรางวัลก่อน
แล้วยังไงเนี่ยขนุน
อ่ะ
แล้วจะกลับมาไหม
เดี๋ยวรอกลับรถก่อน
กลับยังไง
ไปที่สุด
เอาขอเดินต้องไปยูเทิร์น
เดินไปไหน
ฝั่งซ้าย หาขับปั่นจักรยาน
เจ้าพี่
ออก
มันนี่แหละเด็กเขาก็ตัวดีนี่มันเรื่องอะไรกันอีกไหมคะหม่อมฉันงงนะ
ทิ้งมอเตอร์ไซค์ไปแล้วจ้ะ
โอ้โห แล้ว หมดใจเบามาก
เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่เป็นไงจ๊ะงงไหม
งงสิไหมคะ
งงเรื่องนี้หรือเรื่องขี่มอเตอร์ไซค์จ้ะ
ผมฉันไม่เล่นนะเพคะ
จะบอกให้นะ พระบุญนำท่านผู้ชมอิสนะเนี่ย เป็นคนเดียวกับเราอัศนัย
ฮะ โหเป็นความจริงเหรอพี่คะ
เรื่องจริงจ้ะ
ผมฉันตกใจมากเลยจะเป็นไปได้ยังไงคนคนเดียวจะมีสามร่างมาเป็นไปไม่ได้หรอก
มันเป็นไปได้ เราจะบอกให้รู้นะว่าที่เราไปได้ทั้งสามร่างเนี่ยเพราะว่ามีแหวนวงนี้เป็นแหวนวิเศษได้มาจากพระอาจารย์
พระอาจารย์
พระอาจารย์บอกเอาไว้ ถ้าเราอยากจะเป็นเจ้า แต่ว่าต้องเป็นง่อย
ฮะ
ให้สวมนิ้วชี้
ชี้
แต่ถ้าจะเป็นบุญนำเด็กวัดเนี่ย